เพื่อนๆอยากรู้กันไหมครับ ว่าพ่อหนุ่มตัวทองที่ยืนกุมไข่ เอ้ยไม่ใช่ ยืนกุมท้องที่เราเรียกว่ารางวัล Oscar มีใครเป็นต้นแบบหรือมีประวัติความเป็นมายังไง คลิปนี้แอดจะเอามาเล่าให้ฟัง อย่างที่ทุกๆคนรู้กันครับ ว่ารางวัล Oscar หรือเรียกอย่างเป็นทางการว่ารางวัล Academy Award of Merit นั้นเอาไว้แจกให้กับเหล่าผู้คนในแวดวงแผ่นฟิล์ม และเรียกได้ว่าเป็นพิธีมอบรางวัลที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ที่เก่าแก่ที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ โดยจุดเริ่มต้นของการแจกรางวัลนี้ เป็นแค่งานเล็กๆที่จัดขึ้นในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าสองเก้า ครับ ในงานเลี้ยงอาหารค่ำส่วนตัวที่โรงแรมฮอลลีวูดเรดวูด ปี หนึ่งเก้าสองเก้า ก็เกือบร้อยปีแล้วครับ โดยมีผู้ชมประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ คนเท่านั้นครับ พูดได้ว่ารางวัล Oscar นั้น เกิดก่อนภาพยนตร์ที่มีสีเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น เพราะหนังที่มีสีสันเรื่องแรกเนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าสามสาม ครับ โดยในการจัดงานปีแรกเนี่ยมีผู้ได้รับรางวัลเพียงแค่ สิบห้า รางวัลเท่านั้นครับ ส่วนปัจจุบันถ้าข้อมูลแอดไม่ผิดก็น่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ รางวัลนะมั้ง คือแอดก็ไม่ใช่สายบ้านอย่างนั้นนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามีรางวัลอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างนะครับ โดยรางวัล Oscar ถูกจัดขึ้นโดยสถาบัน เอ เอ็ม พี เอ เอส แอดขอเรียกสั้นว่า แอมพาร์ กันแล้วกันครับ ถ้าแอดเรียกไม่ถูกยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วก็สามารถบอกแอดได้ที่คอมเมนต์นะครับ และชื่อเต็มๆของ แอมพาร์ ก็คือ Academy of Motion Picture Art and Science หรือภาษาไทยก็คือสถาบันศิลปะและวิชาการภาพยนตร์ครับ รางวัล Oscar ครั้งแรกเนี่ยเป็นการจัดงานที่แบบเงียบๆครับ ก็ครั้งแรกอะนะครับ ไม่ได้มีการโฆษณาหรือฉายทางทีวีครับ สมัยนั้นมีทีวีแล้วนะ แม้ครั้งแรกจะดูเงียบเหงา แต่ในการจัดงานครั้งที่สอง ในปีถัดมาก็คือปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ทางผู้จัดงานก็ได้เริ่มออกอากาศ แม้จะเป็นการออกอากาศทางวิทยุก็ตาม และสุดท้ายด้วยความที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ ในปี หนึ่งเก้าห้าสาม รางวัล Oscar ก็ได้ถ่ายทอดสดทางทีวีเป็นครั้งแรก แล้วพ่อหนุ่มตัวเลี่ยมทองนี้มีต้นแบบมาจากใครหรือที่ไหน ก็ต้องบอกว่า รูปร่างของรางวัล Oscar นั้นไม่ได้มีต้นแบบมาจากใครเลยครับ เป็นการออกแบบแบบ original ล้วนๆ แต่ก็มีแรงบันดาลใจมาจากอัศวินสวมเกราะครับ โดยรูปร่างนั้นจะเป็นอัศวินถือดาบที่นำปลายดาบปักลงพื้นดินครับ นี่ถ้าแอดไม่ทำเรื่องนี้นะ แอดก็ยังดูไม่ออกนะครับว่ารางวัล Oscar เป็นรูปอัศวินเนี่ย คือมันทองทองเลื่อมๆมานะครับ มองส่วนดาบเนี่ยแทบจะไม่ออกเลย เห็นเป็นตะลุงกลุ่มทองแต่งั้น โดยคนที่ออกแบบเป็นผู้กำกับที่ชื่อว่าเซนดิกกริบบอนครับ แต่พี่แกเนี่ยเป็นคนออกแบบอย่างเดียวไง ทำขึ้นมาไม่เป็น จึงต้องให้นักประติมากรชื่อดังในยุคนั้นอย่างจอร์จสแตนลีย์มาเป็นผู้ร่างแบบรูปปั้นด้วยดินเหนียวครับ โดยมีนักแสดงชาวเม็กซิโกที่ชื่อว่าเอมิลิโอเฟอร์นันเดสมาเป็นแบบ เอาจริงๆ แอดไม่รู้จักสักคน ก็เกิดก่อนแอดกันทั้งนั้นนะครับ รางวัล Oscar ช่วงแรกๆเนี่ยก็สร้างจากดีบุบทองแดงแล้วก็ชุบด้วยทองคำครับ และตอนนั้นตัวรางวัลก็มีแค่ตัวหุ่นแบบเพียวๆ ไม่มีฐานแบบปัจจุบันด้วย และหลังจากนั้นรางวัล Oscar ก็เปลี่ยนวัตถุดิบในการทำไปเรื่อยๆครับ ถึงขนาดเคยมีการเอาปูนปลาสเตอร์มาทำก็มีมาแล้ว คือเรื่องมันมีว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ เกิดการขาดแคลนโลหะอย่างยิ่งยวด ก็เอาไปทำกระสุนปืนกันหมดนะ ตัวรางวัล Oscar ก็เลยต้องเอาปูนปลาสเตอร์มาทำแทนครับ เรื่องราวมันก็มีแค่นี้นะครับ แอดเกริ่นมายังกับเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลย แต่ภายหลังจากสงครามจบลง สถาบันแอมพาร์ก็ได้ให้ผู้ที่ได้รับรางวัลในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เอารางวัล Oscar ปูนปลาสเตอร์มาแลกเป็นรางวัล Oscar ที่สร้างจากโลหะได้ภายหลังครับ และสุดท้ายปัจจุบันรางวัล Oscar ก็ทำมาจากบริทาเนียมชุบทองคำบนฐานโลหะสีดำครับ โดยตัวรางวัลมีความสูงประมาณ สิบสาม นิ้วครึ่งครับ สามสิบสี่เซนติเมตรก็ไม้บรรทัดกว่าๆ หนักประมาณ แปด ปอนด์ครึ่ง เกือบ สี่ กิโลครับ อย่างที่แอดบอกในตอนต้นคลิป รางวัลนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Academy Award of Merit แต่ที่เราเรียกติดปากติดหูกันทั่วโลกว่ารางวัล Oscar ชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมา จากข้อมูลที่แอดหามาได้นะครับ ก็ขอบอกเลยครับ ที่มาของชื่อ Oscar นั้นมาจากไม่รู้ครับ จะบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ใช่ แต่ต้องบอกว่ามีข้อมูลหลายแหล่งอ้างว่าตัวเองเป็นผู้แต่งหรือเป็นผู้เรียกรางวัลนี้ว่ารางวัล Oscar เป็นคนแรก แบบคนนู้นก็ว่าอย่างนั้นคนนั้นก็ว่าอย่างนี้ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ยังถกกันอยู่ครับ ใครน่าเชื่อถือใครมีเครดิตสูงกว่าก็ว่ากันไปตามนั้น โดยเรื่องที่นิยมเชื่อกันมากที่สุดก็คือเรื่องของแม่นางมาร์กาเร็ตเฮอร์ลิกครับบรรณารักษ์ของแอมพาร์ในสมัยนั้นครับ คือเมื่อแม่นางมาร์กาเร็ตได้เห็นถ้วยรางวัลนี้เป็นครั้งแรก นางก็อุทานขึ้นครับ oh my god มันยอดมาก รูปร่างรางวัลช่างเหมือนลุงของแม่นางมาร์กาเร็ตที่ชื่อว่า Oscar จริงๆ คือรางวัลมันตัวทองทองอะนะ ไม่มีตาไม่มีปาก ไม่มีจมูก แม่นางท่านดูยังไง ให้คล้ายลุงนางเนี่ย ส่วนเรื่องที่สองที่เป็นที่มาของชื่อ Oscar นั้น ก็มาจากนักแสดงที่ชื่อว่าเบตเดวิดครับ ตามอัตชีวประวัติของแม่นางเบตที่ถูกทำขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสอง เธออ้างว่ารางวัล Oscar นั้น คนแรกที่เรียกคือเธอครับ และเรียกชื่อนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามหก ตอนที่เธอได้รับรางวัลนี้ เนื่องจากแผ่นหลังของรางวัล Oscar นั้น ช่างกำยำล่ำสันสุดแสนงดงามคล้ายกับอดีตสามีสุดที่รักของเธอครับ ซึ่งสามีของนางก็ชื่อ Oscar ครับ แต่การกล่าวอ้างนี้กลับถูกปัดตกครับ เพราะรางวัล Oscar ถูกเรียกแบบนั้นมาตั้งแต่ก่อนปี หนึ่งเก้าสามหก แล้ว แถมเรียกกันมามากกว่า สอง ปีด้วยซ้ำ หรืออย่างน้อยก็ถูกเรียกมาก่อนปี หนึ่งเก้าสามสี่ อีกทั้งในปี หนึ่งเก้าสามสอง เอง ลุงวอลต์ดิสนีย์ผู้ที่ก่อตั้งบริษัทวอลต์ดิสนีย์นั่นแหละครับ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเพื่อขอบคุณแอมพาร์ที่มอบรางวัล Oscar ให้ ดังนั้นการเรียกชื่อรางวัล Oscar ว่า Oscar นั้น ก็น่าจะเกิดมาก่อนปี หนึ่งเก้าหกสอง ด้วยซ้ำ อีกเรื่องก็มาจากคอลัมนิสต์ที่ชื่อว่าซิดนีย์ตะโคสกี้ครับ ผู้คร่ำหวอดแห่งการซุบซิบในฮอลลีวูดสมัยนั้นนะครับ เขาอ้างว่าเป็นผู้คิดชื่อ Oscar นี้เป็นคนแรก ซึ่งใช้ในปี หนึ่งเก้าสามสี่ แต่การใช้เป็นคนแรกนี้ไม่ใช่การคิดครับ คือพี่แกใช้ชื่อ Oscar ในคอลัมนิสต์ก็จริงอะนะ แต่แกเป็นคนเขียนครับ ไม่ใช่คนคิด ดังนั้นคำว่ารางวัล Oscar จึงถูกตีพิมพ์ลงในสื่อนิตยสารครั้งแรก ด้วยฝีมือซิดนีย์โคกี้ แต่นั่นก็ไม่เป็นสาเหตุที่บอกว่าใครเป็นคนคิดคำว่า Oscar ยังไม่หมดครับคำว่า Oscar นี้ยังมีที่มาอื่นอีกเช่น เอเลนอร์ลินเบิร์ก เลขานุการของแอมพาร์ในสมัยนั้น ที่พูดถึงทหารผ่านศึกคนหนึ่งที่ชื่อว่า Oscar แบบประมาณว่ารางวัลนี้มันยืนเหมือนทหารคนนี้จริงๆเลย ดังนั้นจึงไม่สามารถตอบได้ว่าที่เราเรียกรางวัล Academy Award of Merit ว่ารางวัล Oscar นั้นเป็นเพราะอะไร ไม่ว่าจะเรียกรางวัลนี้ว่ารางวัล Oscar เพราะอะไรก็แล้วแต่ มันไม่สำคัญครับ ที่ไม่สำคัญเพราะแต่ละสาเหตุที่รางวัลนี้ถูกเรียกว่า Oscar นั้นมันเออดูแบบแบบ อย่าว่าแอดนะ คือมันดูไม่มีความหมายหรือมีความสลักสำคัญอะไรเลยสักกะตีดหนึ่งลุงข้างบ้านบ้างละ เหมือนผัวเก่าบ้างละ เหมือนทหารบ้างละ อะไรวะ เฮ้ย นี่รางวัลระดับโลกนะเฮ้ย แต่ชื่อรางวัลคือหมายถึงลุงข้างบ้านงี้เหรอ แต่ถึงอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นชื่อรางวัล Academy Award of Merit หรือชื่อรางวัล Oscar ก็ล้วนเป็นชื่อที่มีกรรมสิทธิ์และกรรมสิทธิ์นั้นเป็นของแอมพาร์ครับ แล้วไอ้รางวัล Oscar เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วได้ไปแล้วทำอะไรได้บ้าง มูลค่าของรางวัล Oscar เนี่ยมีราคาแค่หนึ่งดอลลาร์ครับ ครับ ฟังกันไม่ผิดหนึ่งดอลลาร์สามสิบกว่าบาท คือด้วยความที่กรรมสิทธิ์ในตัวรางวัลเป็นของแอมพาร์ครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลก่อนที่จะขึ้นรับเนี่ยจะต้องทำสัญญากับแอมพาร์ว่าถ้าอยากขายรางวัลจะต้องยื่นข้อเสนอขายให้กับแอมพาร์ก่อนเท่านั้นครับ แต่กฎนี้ก็ไม่ได้เป็นกฎตายตัวครับ ก็แบบผู้ได้รับรางวัลจะต้องเสนอขายให้กับแอมพาร์ก่อนเป็นที่แรก ดังนั้นรางวัล Oscar สามารถนำไปขายต่อได้ ถ้าแอมพาร์อนุญาต ตัวอย่างก็ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับ กรณีของฮาโรลด์ รัสเซลที่เอารางวัล Oscar ไปประมูลขายเพื่อนำเงินมารักษาภรรยาของเขาที่ป่วยครับ แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องดังกล่าว แต่ชีวิตของภรรยานะครับ มันสำคัญกว่าตัวรางวัลอยู่แล้วแหละ ทางแอมพาร์จึงไม่ได้มีการบังคับใช้ทางกฎหมายกับเคสนี้แต่อย่างใด โดยปู่ฮาโรได้เงินจากการประมูลรางวัล Oscar ของเขาไปในราคาประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์ครับ ถ้าตีเป็นเงินตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ดอลลาร์ครับ นอกจากเคสของปู่ฮาโลแล้วก็ยังมีเคสของออสันเวลอีกครับ คือเคสนี้เป็นความผิดพลาดของแอมพาร์โดยตรงเลย คือเวลแกเนี่ยไม่ได้เซ็นสัญญาครับในตอนที่รับรางวัล พอลูกหลานเอารางวัล Oscar นั้นออกมาขายทางแอมพาร์ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ โดยการประมูลรางวัล Oscar นี้ครอบครัวเวลได้เงินไปกว่า แปดแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินปัจจุบันก็ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐครับ ไปคูณเป็นเงินไทยกันเอาเองนะจ๊ะ แต่โดยส่วนใหญ่แอมพาร์เป็นฝ่ายชนะครับ แล้วไอ้รางวัล Oscar เนี่ยได้ไปแล้วทำอะไรได้บ้าง ก็ต้องตอบว่าได้ไปแต่ถ้วยรางวัลครับ แบบได้รางวัลไปเพียวๆอย่างเดียวเลยครับ เงินรางวงรางวัลอะไรก็ไม่มี แม้จะเป็นแบบนั้นทำไมเหล่าคนในแวดวงแผ่นฟิล์มถึงยังอยากต้องการรางวัลที่เรียกว่า Oscar อยู่ นั่นก็เพราะเอาไปอัพค่าตัวครับ โดยผู้ที่ได้รับรางวัลนั้น จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิม ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เห็นหนุ่มตัวทองที่พี่ถือไหมขึ้นค่าตัวให้ตัดดีๆ ซึ่งค่าตัวที่เพิ่มขึ้นนั้นก็เป็นรายได้ที่มหาศาลมากครับ มันจึงเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ แม้การขึ้นไปบนเวทีเพื่อรับรางวัล Oscar จะไม่มีเงินรางวัลแม้แต่แดงเดียวก็ตาม และนี่คือที่มาความหมายของรางวัลผัวเก่าลุงข้างบ้าน รางวัล Academy Award of Merit หรือรางวัล Oscar สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้จะลาลีไปแล้ว สวัสดีครับ